ธรรมะวันละนิด ชีวิตแจ่มใส วันนี้ตรงกับวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และในวันนี้นะก็จะได้กล่าวถึงเรื่องของบุญกับบาป บุญกับบาปนั้น เมื่อบุคคลใดก็ตามได้กระทำลงไปแล้ว ย่อมมีผลกระทบทางจิตใจ และก็มีอานิสงส์แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงทีเดียว เมื่อได้ทำบุญแล้วก็อุ่นใจ เมื่อทำบาปทีไรใจก็หม่นหมอง บุคคลใดก็ตามได้สร้างคุณงามความดีได้ฝักใฝ่ขวนขวาย ในบุญทานการกุศล หรือว่าทำบุญด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์ ทำบุญด้วยความเลื่อมใสศรัทธา เมื่อได้ทำบุญไว้ดีงามอยู่แล้ว บุญนั้นก็เปรียบเหมือนกับยาชนิดหนึ่ง ซึ่งอาตมาภาพก็เปรียบว่าเปรียบเหมือนเป็นยาทิพย์ก็แล้วกัน เมื่อได้ทำบุญไว้แล้วนะบุญก็จะ เปรียบเหมือนกับเป็นยาทิพย์คอยชโลมจิตใจของ บุคคลนั้นๆนะให้มีชีวิตชีวา ให้มีจิตใจที่ชุ่มช่ำ ให้มีจิตใจที่กระชุ่มกระชวย มีจิตผ่องใส มีใจผ่องแผ้ว มีความเอิบอิ่มในจิตในใจ นะมีความสุขสดใสเย็นสบาย มีความปลื้มใจภูมิใจแล้วก็เกิดปีติใน กุศลผลบุญนะที่ตนได้สร้างทำเอาไว้ ทีนี้เมื่อจิตใจของเรานั้นได้ ปรุงด้วยความดีเข้ามาสู่จิตใจ เมื่อถึงคราวหลับนอนลงไปนะก็ยังฝันดีอีกด้วย นี่ผลกระทบ ของการทำบุญ มันเป็นเช่นนั้น นะเมื่อได้ทำบุญไปแล้วจิตใจของเราก็มีแต่ความเอิบอิ่ม มีแต่ความสุขสดใส แล้วคนที่เขาทำบุญทานการกุศลชอบสร้างคุณงามความดีบ่อยๆเป็นประจำ ดูหน้าตาก็มีแต่ความยิ้มแย้มแจ่มใส เห็นได้ชัดทั้งภายนอกแล้วก็บอกถึงภายในที่มีความงดงาม ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของบาปเป็นอย่างไร นะ เรื่องของบาปนั้นก็มีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงทีเดียว บุคคลใดก็ตามได้กระทำบาปเอาไว้ จิตใจก็มีแต่ความหม่นหมอง เปรียบเหมือนกับ เพลิงไฟ หรือว่าเปลวไฟนี่ก็มาเผาจิตใจ ของคนคนนั้นให้มีแต่ความร้อนรน มีแต่ความกระวนกระวายมีแต่ความสับสน มีแต่ความทุกข์ใจคิดถึงเรื่องบาปที่ตนทำไว้ก็ปวดร้าวทุกข์ทรมานอยู่เช่นนั้น ยิ่งถ้าทำกรรมหนักทำบาปมาก นะก็จะมีผล ให้จิตใจ ของตนนั้นเกิดความ นะ สับสนรุกรน แม้แต่ภายนอกก็บ่งบอกให้เห็นถึงความ นะรุกรี้รุกรน นะ ไม่มีความเป็นปกติ นะเช่นถ้าทำบาปหนัก นะฆ่าคนให้ถึงซึ่งความตาย หรือลงมือลงไม้แก่บิดามารดาหรือฆ่าบิดามารดาถึงซึ่งความตาย นะก็จะเห็นถึงความหวาดระแวง กลัวตำรวจจะมาจับ แล้วก็นำไปดำเนินคดีมีการประหารชีวิต นะก็จะมีความปรุงแต่งในจิตในใจ ฉะนั้นถ้าเราได้ทำบาปลงไปแล้วนะใจก็เปรียบเหมือนกับมี ไฟมาเผาให้จิตใจของตนนั้นมีความร้อนรนมีความ ไหม้ นะให้จิตใจมันมีแต่ความ ทุกข์ทรมานอยู่เช่นนั้น นะ ฉะนั้นทั้งบุญและบาปนี้มีผลกระทบต่อจิตใจเมื่อเราได้สร้างทำเอาไว้ นะ นะบุญนี้ก็เปรียบเหมือนกับ กุศลกรรมบาปก็คืออกุศลกรรม นะบุญนี้ก็คือการสร้างความดีบาปก็คือการสร้างความชั่ว หรือบุญก็จะเปรียบเหมือนกับเป็นพระเอกบาปนี่ก็เปรียบเหมือนกับเป็นตัวโกงหรือบุญจะเปรียบเหมือนกับน้ำที่มีความเย็น นะบาปก็เปรียบเหมือนกับไฟที่มีความร้อนนะเปรียบกันง่ายๆอย่างนี้ ทีนี้พูดถึงเรื่องอานิสงส์นะอานิสงส์ของการทำบุญเป็นอย่างไร เมื่อได้ทำบุญเอาไว้ นะสิ้นใจวายชีวาลาจากโลกนี้ไปแล้วบุญนำพาวาสนานำส่งบุญก็มีพลัง ที่จะ ส่ง นะผู้ที่ได้ทำบุญนั้นไปสู่สุคติไปสู่ภพภูมิที่ดีงาม นะตามแต่วาสนาของบุญตามแต่พลังของบุญ นะ เมื่อได้ตายไปแล้วก็อาจจะต้อง ไป เกิดในสวรรค์ชั้นนั้นชั้นนี้หรืออาจจะไปสู่พรหมก็แล้วแต่วาสนาบารมีของพลังบุญ นะ นี่คืออานิสงส์เมื่อได้ตายจากโลกนี้ไปแล้ว ทีนี้กล่าวถึงเรื่องของบาปเป็นยังไงนะบาปก็ยัง จะต้อง ส่ง นะผู้วายชนหรือผู้ที่กระทำบาป นะก็จะต้อง ส่งไป เหมือนกัน แต่ไม่ได้ส่งไปสู่ที่มีความสุขนะแต่ว่าส่งไปสู่ความทุกข์ นะเช่นคนที่ทำบาปเอาไว้ เมื่อตายไปแล้วก็อาจจะต้องไปสู่อบาย นะไปตกนรกบกไหม้ทุกข์ทรมาน ตายไปเป็นเปรตตายไปเป็นอสุรกายตายไปเป็นสัตว์เดรัจฉานนี่ หนทางที่จะต้องไปก็คืออบายนั่นเอง ฉะนั้นเรื่องบุญกับบาปนั้น มันมีผลกระทบทางจิตใจและก็มีอานิสงส์ต่างกัน ท่านทั้งหลายก็พิจารณาดูเถิด สิ่งใดที่ประเสริฐ นะแก่ตนเอง สิ่งใดที่ดีต่อตนเองก็ให้ขวนขวายสร้างธรรมไปเถอะนะบุญกับบาปนั้น ไม่มีใครบังคับเราได้ นะนอกจากเรานั้นต้องทำด้วยตนเอง นะท่านก็เลือกดูเถิดว่า จะทำบุญหรือทำบาป นะทำอย่างไรแล้วใจสบายทำอย่างไรแล้วจิตใจดีงาม ทำอย่างไรที่ นะทำให้เรานั้น นะมีอานิสงส์มีความเจริญงอกงามทำอย่างไรที่ทำให้เป็นที่รักของหมู่ชนทั้งหลายและก็เทวดานะก็พิจารณากันนะ ดูก็แล้วกัน ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านผู้ฟังทั้งหลายขอเจริญพร